พี่บัว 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 เฮ้ย หลวงพ่อหลวงพ่อ พี่อาร์หลวงพ่ออยู่ไหนหลวงพ่ออยู่ไหน
หลวงพ่อเขาติดกิจนิมนต์อยู่อ่ะนี่แกวิ่งหนีอะไรมายังจะเจอผีเลย
ก็เจอผีแล้วสิพี่ผีอะผี
ผีกลางวันแสกๆนี่นะแกเจอผีโห
ก็พี่บัวผีพี่บัวผีพี่บัวไงพี่ผีพี่บัว
ผีไอ้บัวมันตายไปตั้งหลายปีแล้วถ้ามันจะหลอกอ่ะมันคงหลอกตั้งแต่มันตายตอนแรกๆอ่ะมันคงไม่มารังควานใครหรอกมั้ง
ฉันเจอจริงๆนะ เฮ้ยพี่ซอมพี่ซอมกลับมาแล้วโอ้ย ทุกคนพี่ซอมกลับมาแล้วทุกคนพี่ซอมกลับมาแล้ว ทุกคนพี่ซอมกลับมาแล้วจ้าพี่ซอมกลับมาแล้ว
คิวเลิกตะโกนได้แล้วเสียงดังไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันตื่นเต้นนะฉันดีใจที่พี่ซอมกลับมาแล้ว
ขอบใจนะ
นี่แกห้ามถอดนะเว้ยถือว่าเป็นของรับขวัญตอนแกกลับบ้านอ่ะ
ขอบใจนะ
นี่ค่ะพี่ช็อป ดอกไม้ ถือว่าเป็นของขวัญกลับบ้าน
ขอบคุณนะไอ้
พี่ชอบฉันดีใจจังเลยอะที่พี่กลับมาฉันจะได้ไม่เหงาแล้ว ไปพี่ช็อปเดี๋ยวฉันพาพี่ไปส่งบ้าน
ขอบใจ
ดูสิ พี่ช็อป ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคิวมีอะไรล่ะ คิว มีอะไรเปล่า บอกพี่ได้นะ
พี่ช็อปกลับมางวดเนี้ยพี่ช็อปดูแลตัวเองให้ดีๆนะห้ามถอดสร้อยพระเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมอะคิว
พี่ช็อป พี่ยังจำพี่บัวได้ไหมอะ
พี่จำได้
คือพี่บัวเขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อ2 ปีที่แล้วนะพี่
ฮะ จริงเหรอคิว
ใช่จ้ะ
ไว้ถ้าพี่มีโอกาสอะ พี่จะทำบุญไปให้บัวนะ
จ้ะ ก่อนหน้านี้หมู่บ้านเนี่ยสงบสุขมากเลยแต่พอพี่ช็อปจะมาได้ 2-3 วันเนี่ยก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น พี่จะถอดสร้อยคอนี้เลยนะพี่ยามเข้ามาให้ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ
จริงเหรอคิว ถึงว่า ตอนที่พี่เดินมา เหมือนมีเงาวิ่งเดินตามพี่เลยอะคิว
จริงเหรอพี่
เสียงกุกกักกุก กัก
ต้องเป็นพี่บัวแน่ๆเลยอะพี่โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย
พี่ล้อเล่น
เอา โอ้ย
คิว พี่ไม่กลัวพี่บัวหรอกพี่กับพี่บัวไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ก็พี่บัวเขาชอบพี่ไง ดีนะที่พี่ไม่พกเมียมาด้วยไม่งั้นนะต้องมาหลอกฉันแน่ๆเลยอะพี่
คิดมากนะ กลับบ้านกันเถอะ
จ้ะ
ใครอะ ใครอะ ฉันถามว่าใคร ถ้าไม่ออกมา อย่าให้จับได้นะว่าแกล้งอะ จะกระโดดเตะทั้งคนทั้งหมาเลย เอ้าไอ้คิว โหย พี่ตกใจหมด
พี่ช็อปฉันก็ตกใจพี่เหมือนกันนั่นแหละอยู่ดีๆก็ตะโกนขึ้นมาดีนะที่ฉันไม่ต้มน้ำร้อนไว้ พี่ช็อป ฉันถามอะไรหน่อยสิตอนที่พี่บอกว่าจะเตะทั้งคนทั้งหมาเนี่ย พี่เห็นอะไรหรอ
คืออย่างนี้คิว เมื่อกี้ พี่เห็น เหมือนผู้หญิงเดินผ่านเลยอะแล้วก็มีเสียงหมาหอนน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ย ต้องเป็นพี่บัวนั่นแหละพี่เฮ้ยฉันขนลุกมาแล้วเนี่ยฉันเข้าบ้านก่อนนะเฮ้ย
คิวนะคิวพูดแค่นี้ก็กลัวไปได้ คิว เป็นอะไรเนี่ย
พี่ช็อป วันนี้ฉันขอมานอน กับพี่ช็อปได้ไหมจ๊ะ ฉันกลัวนะจ๊ะ
ได้สิคิว ก็ดีเหมือนกันเย็นนี้พี่จะได้มีเพื่อนกินข้าว
พี่ช็อปอุ่นอะไรไว้ในไมโครเวฟอะจ๊ะ ดีจังเลยที่บ้านพี่ช็อปมีไมโครเวฟบ้านฉันยังใช้เตาแก๊สเก่าๆอยู่เลยจ้ะ
คิว ตั้งแต่พี่กลับมา พี่ยังไม่ได้ไปยุ่งกับไมโครเวฟเลยนะ
จริงเหรอจ๊ะ นั่นไง ต้องเป็นพี่บัวจริงๆด้วยอะพี่ โอ้ยพี่อย่ามาล้อเล่นกับฉันสิ
พี่ล้อเล่น คิวใจเย็นนะ พี่อะอุ่นข้าวอยู่ว่าจะกินข้าวเย็นเนี่ย มากินด้วยกันไหม
ได้สิพี่งั้น ฉันไปทำไข่เจียวที่บ้านฉันก่อนละกัน พี่บัว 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 พี่บัวอย่าหลอกฉันเลยนะจ๊ะพี่บัว พี่บัว พี่บัว
คิว คิว ลุกก่อนคิว
พี่บัว
อะไรเนี่ยคิว
พี่บัวยืนอยู่ตรงนั้นพี่บัวยืนอยู่ตรงนั้น
คิว พี่บัวไม่อยู่ ใจเย็นนะคิวคิว พี่บัวไม่อยู่แล้ว พี่บัวตายไปแล้วคิว ลองดูสิไม่มีอะไรเลยคิว เห็นไหม ใจเย็นนะ
เห็นจริงๆนะ ทำไมพี่บัวต้องเล่นแรงกันขนาดนี้อะ ทำไมมาบ้านฉันทำไมไม่ไปบ้านพี่จอบโดนเรา
ใจเย็นนะคิว คิว วันนี้พี่จะมาทานข้าวด้วยคิวไม่ต้องกลัวนะพี่ชอบบอกว่าคิวมาทำข้าวไข่เจียวที่บ้านเดี๋ยวพี่ช่วยนะใจเย็นนะ ไป เก็บไข่เน่ามาทำไมเนี่ยคิวลองต่ออีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คิว
เฮ้ย
ทำไมไข่มันเน่าแบบนี้อะ
มันจะเน่าได้ยังไงอะพี่ก็ตอนเช้าฉันเพิ่งไปเก็บมาเองนะ
เพิ่งไปเก็บมาแล้วทำไมมันเน่าแบบนี้
หรือว่า จะเป็น ฝีมือพี่บัวแน่ๆเลยอะพี่
ผีพี่บัว
อุ้ย ถ้าพี่อยากทำนะพี่ก็ทำไปคนเดียวเลยฉันไม่อยู่แล้วไปบ้านพี่ซอฟก่อนละ
คิว ผีพี่บัวเหรอ พี่บัว เปล่าจ้าเปล่าพี่บัวคิวรอด้วย คิว มาแล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
มา อร่อยไหมพี่
อร่อยมาก คิดถึงรสชาติกับข้าวที่บ้านเลยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่บัวพี่บัว เฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอย่ามาหลอกฉันเลยพี่บัว
คิวเป็นอะไรเนี่ยคิว
พี่บัว
เป็นอะไร
พี่บัว พี่บัวพี่บัว
คิว หยุดได้แล้วตั้งแต่พี่กลับมาเนี่ยคิวเพอร์เจอร์ไร้สาระเรื่องนี้ไม่หยุดเลยนะ คิวต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
คิวใจเย็นก่อนพี่บัวไหนพี่บัวตายไปแล้วนะคิว
คิวเห็นอยู่คนเดียวเลยนะไอก็ไม่เห็นพี่ก็ยังไม่เห็นเลยคิวเป็นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ พี่กับพี่ช็อปยังไม่เคยเห็นผีพี่บัวเลยนะ
พี่บัวพี่บัวพี่บัว
แต่พี่บัวก็เคยชอบพี่ช็อปนะ แต่ไม่เคยปรากฏตัวให้พี่ช็อปเห็นเลยทำไมมีแต่คิวคนเดียวที่เห็น
นี่ไอ้คิว ฉันถามแกตรงๆนะแกไปทำอะไรไอ้บัวมันไว้วะไอ้บัวมันถึงได้ตามแกนักตามแกหนาเนี่ยฮะ ฉันคิดว่านะแกต้องไปทำอะไรมันไว้แน่เลยถึงได้ตามมาเพื่อจะเอาเรื่องแกเนี่ย
ตามพี่บัวพี่บัวพี่บัวฉันขอโทษฉันยอมแล้วพี่บัวพี่บัวฉันขอโทษเดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ทีหลังนะพี่บัวอโหสิกรรมให้ฉันด้วยพี่บัว
คิวใจเย็นก่อนนะคิว
พี่บัวพี่บัว
เฮ้ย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 
บัว ไม่บอกแกแน่ฉันจะมาเอาแกไปอยู่ด้วย
บัว พี่ขอได้ไหม ถ้าน้องมันทำอะไรผิดไปอ่ะ บัวอย่ามาโกรธน้องเลยนะ พี่สัญญาว่าจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บัว น้องมันกลัวหมดแล้วว่าบัว ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์บนชั้นฟ้านะ
นะพี่บัวพวกเราขอร้องอะนะพวกเราสามคนกลัวแล้วขอร้องแล้วพี่บัว
ขอร้องนะ
อโหสิกรรมให้พวกเราเถอะนะพี่บัว
พี่ต้องทำบุญให้ฉันจริงๆนะจ๊ะ
พี่สัญญา
นะพี่บัวพวกฉันสามคนขอร้องนะพี่บัวอย่ามาหลอกหลอนเลยนะขอแล้วพี่บัว
ฉันว่าแล้วไงไอ้คิว มันต้องมีอะไรกับแกแน่ๆเลย
คือ
คิว
ฮะเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยพี่บัวพี่บัวพี่บัวเป็นอะไรหรือเปล่าพี่บัว พี่บัวพี่บัว พี่บัว พี่บัว เฮ้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ
ฉันว่าแล้วไงแกต้องไปทำอะไรมันไว้แน่ๆ ถึงบัวมันจะชอบไอ้ช็อปอะแต่มันไม่เคยไปนั่งตามราวีไอ้ช็อปเลยมันตามราวีแต่แกแหละ
คิว เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง แกรู้ไหมว่าคนในชุมชนน่ะเขาพลอยกลัวไปหมดก็เพราะแกคิว
บัว ถึงบัวจะล่วงลับไปแล้วอะ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ ช็อปสัญญานะ ว่าถ้าช็อปมีโอกาส ช็อปจะหมั่นทำบุญไปให้บัวนะ
พี่ช็อป ไอ้ว่าพี่บัวเขาน่าจะรับรู้แล้วแหละ
พี่ว่าพรุ่งนี้ เราไปทำบุญให้บัวกันเถอะ
พี่บัวนะพี่บัวเอาซ้ายตกใจเลย
ตกอกตกใจหมดบัว